คุณผู้ชมคะสกู๊ปมายาออนทัวร์ของเราวันนี้นะคะ จะพาไปชมบรรยากาศนะคะกับหนุ่มเตนล์เขาบอกว่าทรงพลังสร้างสถิติสุดปังนะคะเขาจะสร้างสถิติอะไรไปชมค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับเตนล์มานั่งคุยกันดีกว่าฮะ
อ๋อได้ครับ
เชิญเลยครับ มันเก็บไว้ไม่ได้ใช่ไหม ถ้ามันเก็บไว้ไม่ได้อะก็เอาออกมาเถอะ
สวัสดีครับ
ต้องบอกว่าครั้งนี้เตนล์กลับมาบ้านเกิดของเรานะฮะพร้อมกับแฟนคอนเดี่ยวครั้งแรกของตัวเองในประเทศไทย
ครับ ใช่ครับ
รู้สึกยังไงบ้างฮะ
โอ้ อย่างแรกเลยก็ต้องขอบคุณแฟนๆของเตนล์นะที่แบบรักเตนล์และให้โอกาสเตนล์ได้แบบเปิดคอนใหญ่ๆได้อย่างนี้ ก็ต้องขอบคุณความรักของแฟนๆมากกว่าเตนล์ว่าครับอย่าเตนล์ก็พยายามตั้งใจให้เหมือนตอบแทนความรักแล้วกันนะครับผม
รักไหมฮะรักไหม รักที่สุดไม่รักไม่มารวมกันตรงนี้แน่นอน เออนะฮะไม่รักสองรอบของ Impact Arena ของเราไม่โซเอาแน่นอนใช่ไหมครับทุกคน ปรบมือให้หน่อยสิฮะ
ครับตบมือให้ตัวเองครับ อืม น่าจะเรื่องเทคนิคในการร้องเพลงและเรื่องการเต้น แล้วก็เรื่องสีหน้า แล้วก็ อย่างที่มากสุดคือแบบเตนล์ก็ตอนแรกๆเป็นพวกเด็กแบบแอบจะแบบ shy ๆหน่อยไม่ค่อยกล้าแสดงออก บางครั้งแบบดูบนเวทีดูเหมือนแบบเตนล์กล้าแสดงออกแต่เอาจริงๆเตนล์แบบ แบบ shy มากแล้วก็แบบไม่ค่อย brave ขนาดนั้น แต่ช่วงนี้แบบเริ่มพยายามแบบ ไม่คิดเยอะ
อืม
อยู่บนเวทีเอาสนุกกับเวทีจริง ๆ ไม่ไม่ต้องคิดว่าจะควรจะผิดหรือจะไม่ไม่ต้องคิดว่าจะผิดพลาด
เออ
เอาใส่ใส่ไปเต็มที่เลย มันไม่มีใคร perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วเอาสนุกไปก่อนเงี้ยครับ
ถูกต้อง ถูกต้องใช่ไหมครับแฟนๆปรบมือให้หน่อยสิฮะ เพราะฉะนั้นต่อไปนี้เราจะได้เห็นเตนล์แบบว่าเต็มที่สุดๆไปเลย
ครับ เต็มที่เต็มสิบครับ ก็คงจะทำสิ่งนี้เรื่องการเต้นการร้องอยากจะพัฒนาให้มากขึ้นนะครับ แล้วก็เรื่องการเหมือนอยู่บนเวทีการเล่น เหมือนจะมีมีหลายอย่างที่เตนล์ยังไม่ได้โชว์อีกเยอะเตนล์ก็คิดว่าเวลาเตนล์ดูมอนิเตอร์ตัวเองเตนล์ก็รู้สึกว่าโอ้ด้านนี้รู้สึกน่าจะพัฒนามากขึ้น ก็คงอาจจะเป็นเวอร์ชันที่อัปเกรดของเตนล์แล้วก็คอนเซ็ปต์ใหม่ๆที่กำลังแอบเก็บหนึ่ง สอง สามอยู่ครับ
นี่ยังไม่ได้โชว์อีกเยอะนะไอ้ที่โชว์ที่เราที่พวกเราเห็นเห็นกันก็คือแค่
เป็นน้ำจิ้มครับ
แค่น้ำจิ้มเองเหรอ
น้ำจิ้มครับ
แค่น้ำจิ้มแฟนๆก็จะทนไม่ไหวแล้วนะ เออและยังมีอีกอีกหลายอย่างเลยที่ยังไม่ได้โชว์อ่ะคุณรอติดตามนะทุกคนรอไหม รออยู่แล้ว